มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋เก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ ก็คือแกงเทโพหมูสามชั้นนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ รสชาติก็จะเผ็ดหวานมันเค็มนะคะ แล้วก็จะมีอมเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ อร่อยๆน่ากินสุดๆเลยค่ะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือนะคะ เข้าครัวกันนะคะ เข้าครัวเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ เข้าครัวกันนะคะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ผักบุ้งสามกรัมนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็วัตถุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ขั้นแรกเลยเราก็จะเอาน้ำใส่กระมังนะคะ ใส่เกลือประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ เพื่อจะแช่ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งของเราเนี่ยมันจะมียางนะคะ นี่นะคะ แช่ผักบุ้งนะคะ จะไม่ให้ยางมันมีสีดำนะคะ แล้วก็จะให้ผักมันเขียวสดใสนะคะ ก็ใส่มะนาวสักนิดนึงนะคะ ผักมันจะเขียวนะคะ จะทำให้ผักคงความเขียวอยู่นะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ นี่นะคะ เราก็หั่นผักบุ้งนะคะ เป็นชิ้นยาวประมาณหนึ่งนิ้ว นิ้วนิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ สั้นๆยาวๆยังไงก็ได้นะคะ นี่นะคะ กีก็จะบีบๆนิดนึงนะคะ ให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ผักบุ้งมันแตกนะคะ มันกรอบมากเลยนะคะ เสียงมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ <laughs> นี่นะคะ บีบๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็หั่นความยาวก็กะเอานะคะ ประมาณนิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะ นิ้วครึ่งก็ได้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เราก็สงๆนะคะ ขยำน้ำมันน้อยไปเราก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่ท่วมนะคะ เมื่อกี้เรากะไม่ถูกนะคะ นี่นะคะ กดๆให้มันจมน้ำนะคะ แช่ไว้ก่อนนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาหั่นหมูกันก่อนนะคะ หมูสามชั้นนะคะ นี่นะคะ มีสองชิ้นยาวๆนะคะ เราก็จะใส่หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะแกงเยอะนิดนึงนะคะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะคะ ใครจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ยังไงก็ได้ มันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ สองชิ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณหนึ่งจานนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เต็มจานเลยนะคะ เสร็จแล้วหมูหนึ่งจานนะคะ แล้วก็มะกรูดนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็บีบเอาเม็ดออกนะคะ เม็ดเนี่ยมันจะขมนะคะ เพื่อนๆ ก็บีบเอาออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด <laughs> ใบมะกรูดจิ๋วของเรา <laughs> มันมีอยู่นิดเดียวนะคะ บางครั้งก็ใบใหญ่ บางครั้งก็ใบเล็ก อันนี้เรามันหนีน้ำนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ใบมะกรูด <laughs> มาค่ะ วัตถุดิบก็พร้อมแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ หนึ่งจานนะคะ แล้วก็ผักบุ้งนะคะ หนึ่งกะละมังใหญ่ๆเลยนะคะ สามกรัมนะคะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรสชูรสนะคะ แล้วก็กะทินะคะ กะทิพริกแกงนะคะ ใบมะกรูด แล้วก็ผลมะกรูดสักสองลูกนะคะ กะเอานะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เรามาตั้งหม้อนะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งกล่องนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หนึ่งกล่องครึ่งเลยก็ได้นะคะ เราก็ รอตั้งให้มันร้อนนิดนึงนะคะ เราก็จะใช้น้ำนะคะ ทำเป็นหางกะทินะคะ เทลงไปนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ไฟเริ่มร้อนแล้ว <laughs> เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกนะคะ พริกแกงนะคะ พริกแกง พริกแกงเผ็ดเนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ใครอยากให้มันมีรสชาติเผ็ดเยอะก็ใส่พริกเยอะได้นะคะ ไม่จำกัดนะคะ ก็แล้วแต่รสชาติของการที่เรากินกันแต่ละบ้านเนี่ย รสชาติก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อร่อย อร่อยตาม ตามบ้านของเรานะคะ <laughs> รสชาติทั่วไปก็จะเผ็ดหวานมันเค็มนะคะ แล้วก็จะมีอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ อมเปรี้ยวน้ำมะขามนะคะ เพื่อนๆ จะอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ โคเรโคเร คนคลุกเข้าให้เข้ากันนะคะ หอมหอมดูสิคะเพื่อนๆ อืม หอมมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูนะคะ หมูสามชั้นนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ หนึ่งจานนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็ประมาณครึ่งกิโลน่าจะใช่ <laughs> แล้วก็ผงชูรส เอ่อ รสดีนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำปลา น้ำปลานี่ก็จะเป็นน้ำ เอ่อ ซีอิ๊วหวานนะคะ หนึ่งทัพพีนะคะ ครึ่งทัพพี แล้วก็ เอ่อ ซีอิ๊วฝาเขียวอีกครึ่งทัพพีนะคะ มันอาจจะต้องเติมเพิ่มกว่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา อ่า เคี่ยวหมูให้มันเปื่อยสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะต้องเติมอีกนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ใส่แค่นี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่หางกะทินะคะ ที่เราเอามาล้างกล่องไว้นะคะ เติมสักสองสามกล่องก็ได้นะคะ เพิ่มน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราแกงเต็มหม้อนะคะ เพื่อนๆกะเอานะคะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ นี่นะคะ หางกะทิแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะคะ <laughs> เราก็เติมน้ำเข้าไปอีกในกล่องนะคะ นี่กะทิสองกล่องนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ แกงก็ประมาณหนึ่งหม้อกะไว้นะคะ เนี่ยหม้อเต็มๆนี่แหละ อาจจะไม่เต็มทีเดียวนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวหมูไว้ก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็มาล้างผักนะคะ ผักเนี่ย ล้างทำความสะอาดสักสองน้ำนะคะ นี่นะคะ สงๆนะคะ เอามาใส่ตะแกรงไว้ให้น้ำ น้ำอะไรน้ำเกลือกับน้ำมะนาวเนี่ย เอาออกทิ้งไปนะคะ แล้วก็เอามาล้างอีกน้ำนึงนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ สงสงสงประมาณนี้นะคะ บีบๆหน่อยก็ได้นะคะ <laughs> นี่นะคะ ผักเนี่ยผักบุ้งอ่อนน่ากินมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่เขย่าเขย่า แล้วก็น้ำส้มนะคะ ส้มมะขามนะคะ เราก็เอามาขยำขยำ อันนี้แช่น้ำร้อนไว้นะคะ น้ำอุ่นไว้แล้ว แล้วก็เอามาขยำขยำประมาณนี้นะคะ ดูสิคะ หม้อเดือดแล้วค่ะ หม้อเดือดแล้ว <laughs> หม้อเดือดนะ คนไม่เดือด คนใจเย็นค่ะ คนใจเย็น <laughs> เสร็จแล้วนี่นะคะ เราก็น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ผักบุ้งลงไปได้เลยนะคะ เรายังไม่ได้เติมน้ำตาล แล้วก็เติมน้ำส้มมะขามนะคะ เดี๋ยวรอให้ผักมันระอุให้มันเปื่อยสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำส้มมะขามกับน้ำตาลนะคะ มันจะรัด เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ รัดผักบุ้งอ่ะ มันทำให้ผักบุ้งเหนียวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนใส่ผักบุ้งไปเนี่ย เราก็จะใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ เพื่อให้ผักบุ้งมันสุกนะคะ มันจะไม่ดำนะคะ ในการที่ใช้น้ำร้อนๆเดือดๆเนี่ย มันก็ช่วยในการที่ว่าผักบุ้งมันจะไม่ดำได้อีกนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ อืม ปิดฝาไว้ เดือดแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็มา คนโคเรโคเรสักนิดนึงนะคะ <laughs> หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ ผักบุ้ง ผักบุ้ง อืม ขอบอกเลยนะคะ แกงเทโพเนี่ย เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะคะ รสชาติก็จะออกเผ็ดหวานมันเค็มนะคะ แล้วก็อมเปรี้ยวของน้ำมะขามนะคะ สุดยอดของความอร่อยเลยนะคะ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ เอาไปลองทำกินกันได้นะคะ แกงเทโพใส่หมูสามชั้นนี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปึกนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปตามที่เราต้องการเลยนะคะ อันนี้เกะกะใส่ไว้ประมาณสองทัพพีนะคะ ทัพพีมันก็จะไม่เต็มหรอก นี่นะคะ เสร็จแล้วก็คนโคเรโคเรให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มมะขามนะคะ สักสองสามทัพพีนะคะ กะเอานะคะเพื่อนๆ น้ำส้มมะขามแต่ที่เราซื้อมาแต่ละครั้งเนี่ยมันความเปรี้ยวมันจะแตกต่างกันนะคะ เราก็ต้องคอยชิมนะคะ นี่นะคะ ขอชิมนิดนึง สุดยอดเลยค่ะ แต่ขอเติมน้ำน้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำตาลอีกสักทัพพีหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราใส่ไปแค่สอง <laughs> นี่นะคะ อันนี้มันจะต้องมีรสชาติหวานนิดนึงนะคะ หวานนิดนึงแล้วก็อมเปรี้ยวนะคะ อร่อยๆนะคะ นี่ขอชิมอีกทีนะคะ อืม โอ้ย โอเคเลยค่ะ สุดยอด มาค่ะ เราเติมหัวกะทิที่เราเก็บไว้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วก็บีบน้ำมะกรูดใส่ลงไปสักนิดนึงนะคะ อย่าให้เม็ดมันลงไปนะคะ นี่นะคะ บีบน้ำมะกรูดมันก็ <laughs> น้ำมะกรูดก็จะไม่ค่อยมี <laughs> บีบใส่ถ้วยไว้เนี่ย <laughs> นี่นะคะ เอาเม็ดออกนะคะ อย่าเท อย่าเทน้ำ อ่า ที่มันมีเม็ดลงไปนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้ขมนะคะ นี่ พอใส่มะกรูดลงไปนะ หอมหอมมากๆเลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใส่สักสองลูกนะคะ ลูกเดียวมันก็จะน้อยไปน้ำมันก็ไม่ค่อยมีนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วย เสิร์ฟได้เลยนะคะ ยกเสิร์ฟได้เลยนะคะ โคเรโคเรโดยประมาณนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดูสิคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปค่ะ ตั้งโต๊ะเสิร์ฟได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแกงเทโพหมูสามชั้นนะคะ อร่อยๆ มาให้เพื่อนๆได้ชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิป และให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ Thank you for watching. See you again next time. แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ